สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิป นะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะฮะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องของเรา ก่อนอื่นเข้ามาอย่าลืมกดคนไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีกล้วยไม้ป่าที่ติดขอนไม้แบบนี้เลยนะครับผมไม้ธรรมชาตินะ ติดขอนไม้แบบนี้เลยเป็นกอนะครับผมมีหนึ่งช่อสองช่อสามช่อสี่ช่อห้าหกเจ็ดแปด กอนี้มีทั้งหมดแปดช่อนะครับผมท่านสามารถเอาไปแขวนแบบนี้ได้เลยนะฮะ ท่านสามารถเอาไปแขวนอย่างนี้หรือจะเอาไปมัดติดต้นไม้ได้เลยเพราะเขาเป็นงานกอมาอยู่แล้วนะครับผมเอื้องเข็มเหลืองนะครับผม เข็มเหลืองงานกอสวยเลยนะครับผมติดขอนไม้ธรรมชาติไม่ต้องเสียเวลาปลูกเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ นะครับผมงานฟอร์มตั้งสวยเลยแบบนี้นะครับผม กอนี้นะครับผมราคารวมส่ง หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่านั้นสำหรับเอื้องเข็มเหลืองกอนี้นะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจกล้วยไม้ป่าแท้ทนแดดตระกูลเข็มเข็มเหลืองนะครับผม โทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยสำหรับเอื้องเข็มเหลืองกอนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมสวยเลยงานสดมากนะครับผมเป็นไม้ป่าแท้แล้วดูช่อดอกเก่าเลยครับที่แห้งๆเนี่ยคือออกดอกเยอะมากยิ่งเขาเป็นงานกอนะฮะ ออกดอกเยอะมากดีช่อดอกเก่าดูเลยถ้าออกดอกคือสะพรั่งอลังการเลยท่านเอาไปแขวนนะครับผมเนี่ยครับผมมัดอย่างนี้ได้เลยรอชมดอกได้เลยนะครับผมไม่ต้องเสียเวลาปลูกเพราะเข้ามาแบบธรรมชาติแบบนี้อยู่แล้วนะ ใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทรวมส่งสำหรับขอนนี้นะครับผมเอื้องเข็มเหลืองนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ